ครั้งนี้ก็จะมาสอนเทคนิคนะครับว่าเวลาขึ้นเอ็นเสร็จแล้วเนี่ยหน้าไม้ผิดลูกหรืออะไรยังไงวิธีง่ายๆนะครับเอาที่ง่ายที่สุดนะแล้วสามารถทำมันเองได้แต่ก็ต้องมีไม้2อันสมมติว่าเป็นไม้ตัวเดียวกันนะฮะยี่ห้อเดียวกันรุ่นเดียวกัน วิธีง่ายๆคือเอาที่อันที่ขึ้นเอ็นเสร็จแล้วเนี่ยนะครับมาวัดกับตัวใหม่ที่ยังไม่ได้ขึ้นเอ็นนะครับคือไม้เปล่าๆจริงๆแล้วก็ไม้ที่ใช้แล้วก็ได้นะครับเพราะคาร์บอนเวลาเราตัดเอ็นปุ๊บหน้าไม้มันจะคืนลูกนะแล้วก็ง่ายๆครับที่ขึ้นเอ็นเสร็จแล้วขึ้นอยู่ในไม่ได้ตัดนะครับอันนี้คือเพิ่งขึ้นเสร็จเลยเอาตรงข้อเนี้ยก็ใช้สายตานิดนึงนะครับจับตรงข้อนะครับจับให้มันเข้ากันอย่างนี้เลยนะ ชิดกันอย่างนี้เลยแล้วเราก็มาดูข้างบน เห็นไหมฮะ ถ้าสมมุติมันมีปัญหามันก็จะไม่เท่าของเดิมอันนี้คือฝั่งที่ไม่มีเอ็นอันนี้คือฝั่งที่มีเอ็นนะครับเห็นไหมว่าขึ้นไปเสร็จแล้วเนี่ยก็เท่ากันก็แสดงว่าแบบเนี้ยก็คือหน้าไม้ไม่ผิดรูปแต่ถ้ามันเพเยอขึ้นมาฝั่งที่ขึ้นเอ็นเพเยอขึ้นมาหรือโดนกลมมากเกินไปมันก็จะไม่เหมือนไม้เดิมถ้าขึ้นเสร็จปุ๊บแล้วไม่มีปัญหานะครับปกติหน้าไม้ก็จะเท่ากับของเดิมเพราะว่าหน้าไม้เดิมๆนี่คือหน้าไม้ที่เขาออกแบบมาให้เป็นแบบนี้อยู่แล้วถ้าเราไปขึ้นยืดหรือขึ้นอ้วนหรือขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ผิดรูปน้ำหนักก็ balance ก็เสียไปนะครับพยายามเช็คว่าประมาณอย่างนี้ก็คือหนีบไว้แล้วก็ดูว่ามันเท่าของเดิมเป๊ะไหมนิดนึงอาจจะไม่เป็นไรแต่ถ้ามันเยอะเกินจนรับไม่ได้อันนั้นก็ต้องขึ้นใหม่นะครับนี่วิธีการเช็คนะฮะก็ประมาณนี้